เริ่มต้นจากวัดยางกวงก็คือตรงนี้ แล้วเราต้องไปที่ไหนต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจฟพาทุกคนนะคะ มาที่ วัด ไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นไปร้านร้านหนึ่งจากตรงนี้นั่นคือ วัดยางกวง ก็คือมันเป็นอาหารที่ทานง่าย สามารถทานได้แบบทุกช่วงเทศกาลเลยยิ่งเวลาเราอยากกินอะไรอุ่นๆร้อนๆเนี่ยเราก็สามารถมาร้านนี้ได้เลย เดี๋ยวเจ๊จะพาไปร้านนี้เลยนะคะ อยู่แถววัดนี่แหละ นี่นะคะ วัดยางกวงนะคะ เดี๋ยวเราก็ตามมาตรงนี้เลยไป go เดินตรงมาสัก 20 เมตรอะจากนั้นร้านก็จะอยู่ทางซ้ายมือนี้เลย โอเด้งสารภี ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่ที่ร้านโอเด้งสารภีแล้ว ซึ่งตอนนี้เจ๊สงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมถึงชื่อว่าโอเด้งสารภีทั้งที่อยู่ที่ถนนวัวลาย เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันไปเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะ ชื่อพี่อะไรนะคะ
พี่ใหม่ครับ
พี่ใหม่ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามเกี่ยวกับเจ้านี่เลยค่ะกล้องซูมมาค่ะ น้องโอเด้งสารภีที่ว่าอยู่วัวลายแล้วทำไมต้องชื่อว่าโอเด้งสารภีนั่นเองอันนี้บอกที่มาเลยค่ะพี่
ครับก็เริ่มแรกเดิมทีก็อยู่เส้นต้นยางนะครับถนนเชียงใหม่ลำพูน อำเภอสารภีก็เลยเป็นที่มาของโอเด้งสารภีเนาะ แต่ตอนนี้มาอยู่ถนนวัวลายเพราะว่าลูกค้าออนไลน์เนี่ยค่าส่งแพงเราก็เลย ขยับเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะให้ได้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นสะดวกขึ้น
แต่รสชาติยังเหมือนเดิมเนาะ
รสชาติเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงเลย4-5 ปีที่ผ่านมาก็เหมือนเดิมยังไงอย่างนั้นเลย <laughs> อร่อยยังไงครับ
4-5 ปีนี้เปิดมากี่สาขาแล้วนะคะ
ตอนนี้มี2สาขานะครับก็จะเป็นที่นี่กับที่ถนนทุ่งโฮเต็นครับสาขาอาเขตมีออนไลน์ทั้งแอป Panda Line Man Shopee Robinhood ตอนนี้ล่าสุดครับผม
แล้วจุดเด่นของร้านเนี่ยคืออะไรบ้าง
จุดเด่นของร้านก็อยู่ที่น้ำซุปกับน้ำจิ้ม แล้วก็วัตถุดิบที่สดใหม่นะครับ นี่เป็นน้ำจิ้มสุกี้ครับ นี่คือรสชาติดั้งเดิมเลย แล้วก็มีพริกหม่าล่า แล้วก็น้ำจิ้มสูตรพริกหม่าล่าตอนนี้ที่มีใหม่เข้ามาครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรพริกหม่าล่า
จะเป็น original
original เลย
ใช่แล้ว
แล้วก็จะเป็น
ถ้าใครอยากจะเผ็ดก็เพิ่ม
เผ็ดก็เพิ่มความแซ่บไปก็คืออันนี้เป็นพริกหม่าล่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมเจ้านี่ดูเลย สดๆเลย แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินเจ้านี่แล้วไม่ เขาบอกว่าน้ำจิ้ม มีกลิ่นหม่าล่า เดี๋ยวเราจะลองชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง รสชาติก็จะแบบเผ็ดนิดๆ เมื่อกี้เจ้าของร้านบอกว่า ถ้าอยากเผ็ดเพิ่ม เรามีพริกหม่าล่าให้เติม แต่ว่าถ้าสำหรับคนชอบกินแบบเผ็ดจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ นี่น้ำจิ้มสุกี้อยู่อันนี้ค่ะ เฮ้ยอร่อย น้ำจิ้มได้ เขาบอกว่าทุกอย่างอร่อยก็ต้อง 1น้ำซุป 2น้ำจิ้ม ผ่าน แล้วสิ่งถัดไปที่เราจะชิมก็คือ ชูแดงเป็นบะหมี่สาหร่ายญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูแล้วก็ซดน้ำซุปแบบแรงๆ เด็ดมาก เป็นรสชาติที่กำลังกลมกล่อมเลยค่ะ แบบมันไม่เค็ม มันไม่มีรสชาติจัดไป สามารถซดได้ทั้งถ้วยเลยนะ เอาจริงๆเนี่ย เดี๋ยวถ้ากินหมดนี่ก็คือน่าจะต้องกลิ้งกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ ส่วนราคาเมื่อกี้นะ เราเห็นว่าไม้มันมีหลายสีมาก เราก็เลยถามเจ้าของร้านว่าไม้แต่ละสีมีความหมายอะไรไหม เจ้าของร้านบอกว่าเมื่อก่อนมีราคา แต่ตอนนี้10 บาทเท่ากันหมดเลย เด็ดดีแบบนี้ไม่มาได้ยังไงถามจริง มาเถอะ อยากเจอ นี่คือขนมหวานนะคะ ที่เขาแจกเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะลองทานดู เดี๋ยวเราขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อน ฟึบ นี่นะคะ ตั้งกล้องไว้เรียบร้อยละ นี่เดี๋ยวเราจะมาทานอันนี้ก่อนช่วย เป็นบราวนี่แบบนี้เลยช่วยนี่อ้าปากอ้าปาก รสชาติคือแบบ นัว อร่อยแบบนี้ก็ไม่หวานเกินไปทำไมไม่ทำขาย เนี่ยทำไมไม่ทำขายอร่อยขนาดนี้เนี่ยแจกทำไม ฮะ เขาบอกว่า รีบมาช่วงนี้เพราะว่า จะมีแจกถ้าช่วงไหนเจ้าของร้านขี้เกียจทำก็จะไม่มีแจกดังนั้นรีบๆมานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ชิมอาหารทุกอย่างของร้าน โอเด้งสารภีเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติเป็นยังไงหรอ รสชาติก็คืออร่อยกลมกล่อมน้ำจิ้มเผ็ดกำลังดี มีน้ำจิ้ม2อย่างให้เลือกเลย แล้วแต่คนเลือกแถมมีพริก ใครอยากแบบทานเผ็ดก็มีพริกเสริมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากมาทานร้านนี้แต่ว่าไม่สะดวกมาเรามีสั่งออนไลน์ทางแอปพลิเคชันนะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครอยากมานั่งทานที่ร้านเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะ ซึ่งถ้าตอนนี้เขาจะมีของหวานแถมด้วยนะ รีบๆมากันนะคะ ช่วงนี้นะ แล้วก็การเดินทางถ้ามาจากกาดก้อมนะคะ เรามาทางออกจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แล้วก็เดินมาเลยนิดนึงถึงละประมาณ 20 เมตร หรือว่าจะมาทางวัดยางกวงก็ได้นะคะ เดินมาเลี้ยวซ้ายมาถึงเลย นิดเดียวใกล้นิดเดียวเดินไปประมาณ 59 ได้ถึงร้านละนะคะ ป้ายร้านเด่นมากใครไม่เห็นดูสิอาชาอาชาโหเด่นขนาดนี้ใครไม่เห็นก็คือแบบไม่ได้ดู ร้านนี้นะคะ ถ้ามาตอนเย็นมีนี้ด้วยนี่มีไฟเปิดมอบแมวสวยงาม เดี๋ยวเร็วๆนี้เขาก็จะมีเครื่องดื่มให้ด้วยนะคะ ใครอยากมาได้เลยนะคะ วันนี้เจ๊บลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ก็ฝากว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าตั้งใจแวะมาชิมนะครับโอเด้งสารภีที่กาดก้อมสาขากาดก้อมเนี่ยนะครับผมก็มาได้ที่ ประตูทางออก ของกาดก้อม ฝั่งที่มีเซเว่นอยู่ทางออกของตลาดนะครับผมถนนเส้นตรงนั้นที่จะไปออกคูเมือง ครับ ประมาณ ถ้าตรงมาสัก100 เมตรก็ถึงละ ครับลองแวะมาชิมกันได้ครับผมแวะมาอุดหนุนกันได้เนาะ